เออบ่ได้ใส่บ่เป็นหยังใส่ นี่แหละ มันแถวเดียวครับสองแถวใส่บ่ได้นี่ เออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ก่อนเล่า
เอาพี่ทำให้ตรงนี้พี่ เอาว่าพี่ทำให้ตรงนี้พี่
สรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ดุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉ มิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทิสรณกัมมนังนิธิตัง
สาธุสามะ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเรนะสุขติยันติ สีเรนะโภคสัมปทา สีเรนะนิโพธิยันติตัสมาสีรังวิโสทะเย
สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิมะยังภันเต ภัตตานิ สัปปริวลานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สัปปริวลานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆารตัง นิตายะ สุขายะ ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร พร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ซึ่งภัตตาหาร กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลและนานเทอญ เอาบัดนี้เฮาก็พร้อมกันถวายผ้าจำนำพรรษาเนาะครับบัดนี้ มายังพันเต วัสสาวาสิกะ จิวลานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ วัสสาวาสิกะ จิวรานิ ปฏิคันหาตุ อัมหาตัง ทีฆารตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งผ้าจำนำพรรษา ทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ซึ่งผ้าจำนำพรรษา ทั้งหลายเหล่านี้ ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลและนานเทอญ สาธุ
สำหรับกฐินเราเป็นวันที่สิบเก้าตุลาได้ สิบ สิบแปด สิบเก้าตุลานะ พอดี บ่ได้ยินมามัน เดือนตุลาเป็นอาทิตย์ที่สองพอดีนะ แป๊บเดียวแล้วเนาะสามเดือนกว่าสี่เดือนนั้นบ่โดนนะ
ปัจจัย จำนวน สองพันห้าร้อย บาทนะอนุโมทนาสาธุ สืบต่อ บุญทางศาลามื้อนี้เป็นจำนวน เก้าพันเจ็ดร้อย อนุโมทนาสาธุ อยู่ใส่ยังมีแต่เรื่องข้าวพระเนาะมันจะสิเป็นจังใดล่ะ ใส่ก็ระมัดระวังเอาแล้วพระเณรก็ได้ มันเป็น มันเป็นมาโตแล้วมัน ระมัดระวังตัวเอานะไปใส่มาใส่ก็ได้มัน เรื่องยาเรื่อง ผู้ยาผู้หญิงมันก็สำคัญไม่เกี่ยวกับเรื่องพระเฮามัน ไปใส่มันก็ต้องตั้งอกตั้งใจระมัดระวังรักษาศีลเจ้าของมันก็ปลอดภัยแล้วนะมัน ระมัดระวังตัวเจ้าของ ปล่อยปละละเลยเจ้าของมันก็มีโอกาส มันจะ เกิดเรื่องเกิดเล่าวได้เนาะมัน ออกพรรษานี่ผู้ใดสิตั้งใจเฮ็ดยังไงก็ตั้งใจเฮ็ดเอามัน สามเฮายังมีชีวิตอยู่จะสิอยู่ได้โดนปานใดแล้วมัน แต่ละคนมันก็นั่นล่ะบ่ทันโดนก็ล้มหายตายจากไป หมดไปแต่ละคนแต่ละคนน่ะมัน จักสิได้ผู้ใดไปแน่ อยู่บ้านเฮาก็ได้ ผู้เคยไปเคยมาก็ อย่างบางมื้อใดก็เออทำบุญครบร้อยวันของผู้เฒ่าไปพอดีเนาะ ครบปีเนาะ ครบปีมันร้อยวัน ก็แป๊บเดียวเลยละมันผู้เฒ่าก็ได้ ที่แรกก็ว่าสิบ่เฮ็ดดอกว่าหั่นก็ได้ มันยายก็จังส่งสิคิดฮอดผู้เฒ่าว่าเบิ่งก็เลยเอาทำก็ทำนั่นดอก ให้เป็นมนต์ครูบาอาจารย์มาบางวันที่เท่าใดละวันที่สี่เนาะอันครบรอบผู้เฒ่าพอดี ครบรอบปี เรามีโอกาสเราก็ออกคอยสะสมบุญกุศลใส่ตนใส่ตัวเฮาไว้มัน ตายไปมันเฮ็ดบ่ได้เด้มันก็มีแต่ซุ่มที่อยู่เนี่ย พอได้ทำบุญหากัน แต่ผู้ใดสิไปนำก็วันอาทิตย์ประมาณสิบเอ็ดนาฬิกาเราเดินทางไปพอดีไปกูแจว จากศพหลวงปู่ศรีพอดี ครับ สมีโอกาสเราก็คอยสะสมไว้เนาะมันเฮ็ดจังได
ยะถาวาริวาหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโท ปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโส ยะถา สัพพิติโย วิวัชชันตุ โรโค วินัสสะตุ มาเต ภะวัตวันตะราโย สุ เยติกายุโกภวะ อาภิวันทนาสิริสา นิจังวุธาปจายโน จันตารโอธรรมวัฏันติ อายุวันโน สุขัง ภารังสัพพพุทธา นุภาเวนะสัมมาเทวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคัน ตุสัมภเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสนาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพตาสัพพธัมมา นุภาเวนะสนาโส ทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสัง ฆา นุภาเวนะสนาโสทิ ภ วันตุเต
ครับอันนี้ก็เข้ามา
ครับ ครับ มันบ่เก่งที่นั่งกอบติ ในลูกมันคนละคน เก่งอีหลีนะ ถ่ายรูปไปอีกสิ เป็นแปดหมื่นแท่นค่ะ มันเจตนาสงสัยมันสิเอาลูกมันไป
เก่งเยอะเนี่ยเจ้าวาเสีย
พระอาจารย์โยมมาโยมมาไม่ถือ
ถวายเลยถวายเปลี่ยน มันเทียนมันหนัก
ยกยกใส่
ทำหมดไปบ้านมีบ้านไปค่ะ แต่มาแต่แต่วัดมา
ถวายเทียน
เทียนเทียนว่า
จ้า
สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาท
รับพร
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโท ปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโยสุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโน จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลังภาวะตุสัพพะมังคะลังรักขันตุสัพพะเทวตา สัพพะพุทธานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพะมังคะลังรักขันตุสัพพะเทวตา สัพพะธัมมานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพะมังคะลังรักขันตุสัพพะเทวตา สัพพะสังฆานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเต อย่าเปียกมันอยู่ที่ผม
ด้านหลังเลย จะได้ตั้งเลย ของหมู่บ้านกันแหละ
เหลือขาไม่เป็นเซียนเหลือขา
ขาเทียมอันนี้ก็มีขาเทียม
เขาก็ต้องต่อกันนี่แหละครับ เอาเอาอะไรมาใส่
เย็นเล่นไหม โอ้ยสุดยอดเลย ใช้ในการเบิกได้สุดยอด
เอาลงมา ที่อยู่ว่าปล่อยอยู่ครับ
เก่งนะหมอก็ได้
มันคงไม่รู้
แล้ว ผัวเมียมันไปด้วยกันก่อนค่ะค่ะค่ะ มันบอกสามีบอก ครับยกไหวไหม เอาป้ายกให้ไหวให้เมียยกแทน ยังมีเนาะ เห็นว่าในหลวงเราก็ยังเมียเรายังโซ่เหมาเนาะ เอ้ยก็จอบเบิ่งอยู่ ป้าถอยก่อนมันหนักป้าไม่ต้องเอาใช้กำลัง เราทำท่าอ่อนแอ ถึงจะแข็งแรงก็ตาม เออสาธุ ไป ถวายน้ำมาเนี่ย ป้าจะจับกับเขาก็ได้ ป้าจับเลยก็ได้จ้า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  เขาลืม ลืม ลืมไปใส่แล้ว เอานกไปไหนนก ไหนเล็ก เล็กไม่ใส่ เห็นไหมป้าน่ะฉลาด
อืม
รู้จักรักษาน้ำใจเมียเนาะป้าเนาะเดี๋ยวเมียจะซอมเห็นน่ะนะ กลับบ้านอยู่กันสองคน ขอเขาขอทำเขาอยากทำ พอเขาเห็นแล้วเขามีความสุขว่าหลวงพ่อทำง่ายดี
อืม
ง่ายและดี ปลื้มเขาก็เลยอยากทำเออ ใช่ บางคนเราก็ทำท่าถามอย่างนี้แหละ เขาก็ทำแล้วมันก็จะอยู่ส่วนหนึ่งก็อยู่ตรงใต้นิ้วโป้งเรา มันจะเป็นดานพวกนี้ก็มีผล มีผลถึงต้นคอ อันเดียวกัน พอเอาออกแล้วมันจะมันจะลมมันวิ่งมันจะเบา เบาต้นคออันเดียว
ยืนนานๆสัก ครึ่งชั่วโมงเริ่มปวด
เอ่อป้าเป็นใช่ไหม มันไม่ได้เกี่ยวกับกระดูกหักมันเกี่ยวกับลมไปอัด